ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Run Away ล่ะเบ๋อ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้มาอยู่กับ LINE Rangers นะครับ ID 1 นะครับ ไม่ยอม มาเปิดหามูนเยลลี่นะครับ แสงมืดนะ เป็นตัวมืด โอกาสออกอยู่ที่ 2% นะครับ มาเลย เปิดได้ 5 ทีนะครับ ไม่มาสักกะที ID 1 ครั้งที่ 1 บึ้ม เจสสิก้า อินเดียแดง เจสสิก้าเป็นตัวแสงเนี่ยดีเลยนะครับ มาครั้งที่ 2 บึ้ม เฮ้ย ดูดีอย่างนะครับ แต่ว่ามีแล้วนะครับ เป็นคอมโบแร่หนืดนะครับ ดุริยาง บาวไฟ แล้วก็บอสเคนะครับ มาครั้งที่ 3 ครับผม บึ้ม รถขนมะนาว จะมาก็มานะครับ อีก 2 รอบเท่านั้นนะครับ ไม่มาสักทีนะครับ ID 1 เกลือมากเลย บึ้ม โอ้โห เอ้ย เปิดผิดตู้หรือเปล่าครับเนี่ย อมยิ้มหัวกะโหลก เบานะครับ ตัวใหม่นะ แต่ว่าไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่เก่งเลยละ ก็ว่าเปิดถูกตู้อยู่นะครับเนี่ย ตู้บน โอ้โห ออกแบบนี้นะครับ ออกข้ามตู้ คือยังไงเนี่ย โอ้โห ออกผิดตู้นะครับ มาครั้งสุดท้ายครับผม บึ้ม นักสะสม บราวนี่ โอเคครับ หมดละ โอเคครับ ก็หมดลงไปแล้วนะครับ ID 1 ID แห่งความเกลือนะครับ โอ้โห หมดแล้วนะครับ เดือนนี้ ID 1 นะ มาดูกันที่ ID 2 นะครับ ID 2 หมีผมบวก 13 แล้วนะครับ บวก 13 แล้วนะ มาลุย PVP กันครับ เดี๋ยวเอาขึ้นลีกเพชร3ก็โอเคแล้วนะครับ ทีมที่1เจอเมนี่เหรอ มาครับผม เกมที่1ได้เริ่มขึ้นแล้ว โยนระเบิดไป1ที เอลซ่าเขาปักดาบมา บินเราทุบไป1ที เฮ้ย Goblin Slayer เราตายนะครับ หัวกะโหลกขึ้นบนหัว ยืนอยู่ได้อีก7วินะครับ เฮ้ย บินเราแตกว่ะ เขาแข็ง เขาแข็งไง เขาอมตะเราแข็งนะครับ โอ้โห เหมือนจะไม่ไหวนะครับ อ่ะ ยื้อๆกันไปก่อน เพื่อนก็ช่วยรัวๆเลยครับ ออกมารัวๆเลย ยิงนิวเคลียร์ ตูมไป1ที เอาดันมาแล้วครับ เอลิสเขาโดดสับมา หมีเราโยนขึ้นไป โอ้โห เบาแสงมูน <laughs> เบาแสงนี่ไหนแล้ว <laughs> มูนนะครับ เจ้านายเนี่ย บอสเนี่ย บอส CEO นะครับ ไปหมดแล้ว เปิดหามูนเยลลี่ไม่เจอ สมองนี่ไปหมดแล้วครับ บอสแสงนะครับ เมื่อกี้เฮกไปโคตรเยอะเลย โอเคครับ เกมที่1นะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับ ดันมาหน้าป้อมเขาละ ยื้อๆกันไปต่อ ตี ยิง ภาคพื้นนะครับ ดันอยู่หน้าบ้านเขาตีไม่แตกสักที แต่ดีที่มีภาคอากาศนะครับ ค่อยๆเจาะเลือดเข้าไปนะครับ ภาคอากาศจะเลือกตีป้อมนะครับ นี่เรียบร้อยเกมที่1ดันพื้นไม่ไปนะครับ ตัวบินตีค่อยๆเจาะเข้าไป ทองหนึ่งอันดับที่40แล้วนะครับ มาต่อเกมต่อมาเลยนะครับ คุณอะไร พอส คุณพอส วายุ มาเจอกันหน่อยครับ มาเกมที่2ลุยเลย Goblin Slayer แล้ว บัฟอีกหนึ่งที จิ้ม ตัวบินกระโดดสับ นี่บอส CEO นะครับ เฮกครับ บอส CEO นะครับ เฮกเก่งนะ เหมือนเจมมืดเลยนะครับ แต่คงจะไปเทียบกับเจมมืดไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าเจมมืดจะเก่งกว่านะ โอ้โห มาดันดันกัน ตัวบินเรา สอยป้อมแล้วนะครับ เขาแข็งเราอมตะนะครับ เขามีดาวินชีนะครับก๊อปปี้นะ เต็มเลยข้างหลัง โอ้โห โดนนิวเคลียร์ทีเดียวหายไปเป็นแผง โอเคนะครับ เกมที่2ไม่น่ามีปัญหานะครับ ดันมา เขาพัดมานะครับ ไม่ต้องพัดกลับก็ได้นะ ตัวเราเต็มที่ครับ ตัวเราเยอะ ทุบไป เนี่ยนะครับ ตัวเราเยอะกว่าไม่ต้องรีบดันนะครับ โอ้โห ตัวบินเราหายหมดเลยนะครับ เจอตัวอะไรนะ บอสใช่ไหม ที่เป็นแสงนะครับ เป็นตัวกันบินฝั่งเขาโอเคนะครับ ขึ้นเพชร3แล้วนะ เดี๋ยวจะเล่นอีกสัก1เกมนะครับ สักเกมหนึ่งนะ ให้มันเหยียบเพชร3ทิ้งไว้นะครับ ลุยลุยลุย นี่นะครับ เห็นดาวินชีเมื่อกี้ไหมครับ ดาวินชีก็คือออกมาปุ๊บ หน้าไม้โยนระเบิดก็คือหายไปเลยนะครับ ด้วยความที่ แพ้ธาตุด้วยนะครับ ดาวินชีนะครับ เอาหน้าไม้มาแก้ได้นะ เขาแข็งนะครับ อมตะนะ ยื้อๆกันไปก่อนครับ ดันกันอยู่หน้าบ้าน ยิงนิวเคลียร์อุ้ย ติดหน้าบ้านตัวเองนะครับ โดนลำนำเย้ายวนนะ เขาพัดมาครับ เดี๋ยวเราพัดกลับไปเลย โอ้เขายิงนิวเคลียร์มาเป๊ะจัดๆเรายิงไม่ขึ้นครับ นี่แน่ เขาอมตะมาเราไม่มีแข็งนะครับ เราแข็งเข้าไปก่อนละ ดันอยู่หน้าบ้านเขานะครับ ตัวบินค่อยๆทำหน้าที่นะครับ ตีบ้านไป ค่อยๆดูดเลือดเข้าไป ยื้อกันอยู่หน้าบ้านเขานะครับ บ้านเขาจะแตกแล้ว ทุบไปหนึ่งทีตัวบิน ตัวบินทุบไปอีก ตัวบินตีบ้านครับ นี่ตีบ้าน นี่ โอเคนะครับ ขนนกหมดพอดี โอเคนะครับ ขนนกหมดพอดี เดี๋ยวรอใกล้ๆปิดลีกนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเห็นแจ้งเตือนนะครับ บอกว่าตกมาลีกไอ้นี่ไงครับ ลีกทองนะ ปรากฏว่ามาดูเจอโปรอีกแล้วครับ คืออะไรครับเนี่ย ผมจะขึ้นเพชร3ผมขึ้นมาเพชร3แต่คุณมาเตะผมลงเนี่ยนะ โอ้โห โปรเพชร2นะครับ จากที่ยืนเพชร3อยู่ดีๆนะครับ โดนเตะลงมา ทอง1นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ <laughs> ขออนุญาตขายของแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้กิลของเรานะครับ เหลือ 21 คนนะครับ เปิดรับสมัครนะ รับสมัครคนเข้ากิลนะครับ กิล Run Away นะครับ มารวมพลังกัน นะครับ มาช่วยกัน นะครับ กิลเราก็เหมือนกิลทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ก็แลกกบชมพูไปละ เหลือกบดำนะครับ ปิดลีกนะครับ ก็เพชร3นะครับ หลังจากโดนโปรตีนะครับ ก็ ไปเอาเพชรซื้อนะครับ เพชรซื้อขนเอาไปไต่ นะครับ ให้มันขึ้นเพชร3ไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ